สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ยังอยู่กับดา thaistylelife เหมือนเดิมค่ะ และคลิปนี้นะคะดาจะพาทุกคนนั่งตุกๆไปที่ไอคอนสยามค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะดาจะพาทุกคนไปที่ท่าเรือนะคะ เป็นท่าเรือสะพานพุทธค่ะ ตอนนี้เราข้ามมาตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นท่าจอดเรือ
ก็จะมีรถเมล์สาย
เป็นท่าจอดรถของรถเมล์สายแปดนะคะ จะพาชมบรรยากาศมุมสูง สวยมากค่ะ
แปด มาถึง
และริมข้างทางตรงนี้นะคะก็จะมีสินค้าขายหลายอย่างเลยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะคะ
แล้วเดินมาติดคลองแม่น้ำนะคะก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่หลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่เคยมาอาจจะแบบแค่ช้อปปิ้งข้างหน้านะคะ แล้วก็นั่งรถกลับ แต่ตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็มีที่จอดรถด้วย
จะมีย่างเนยนะคะ
มีร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าท่าเรือสะพานพุทธนะคะ ตรงชมวิวบรรยากาศของท่าเรือนี่คือสวยมาก
จะมีร้านค้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงจุดนั้นนะคะทุกคนและตรงนี้นะคะก็จะมีกระเป๋ารถเมล์คนขับรถเมล์นะคะที่มาจอดพักกันอยู่ตรงนี้
ก็จะมีรถ สายแปดนะคะให้ที่แล้ว
แล้วก็มาทานอาหารกัน
ค่ะ
และตรงนี้นะคะก็จะติดแม่น้ำเจ้าพระยา แล้ววันนี้น้ำขึ้นสูงมากสงสัยน้ำทะเลหนุนนะคะ
นะคะ
ฝั่งที่เรามองเห็นก็จะเป็นวัดด้วย
สะพานพุทธ
ที่เรามองเห็นนะก็จะเป็นรถเมล์สายกไก่เจ็ดสามนะคะ ตรงจุดนี้เป็นถนนด้านหลังนะคะ ทุกคนรถไม่ติด
พอเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวสะพาน
ท่าเรือสะพานพุทธนะคะ ก็จะไปถึง บี ที เอส สาทร สะพานพุทธนนทบุรีค่ะ จะไปถึงตรง Easytech ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะไป เป็นท่าเรือใหญ่เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะข้ามสะพานตรงนั้นนะคะ วันนี้เราจะนั่งตุกๆข้ามสะพานที่เรามองเห็นข้างหน้านะคะ ทุกคน เพื่อที่จะข้ามไปที่ฝั่งไอคอนสยามนะคะ ใครที่จะไปไอคอนสยามก็เดินทางได้สะดวกเหมือนกันนะคะ ไปทั้งเรือรถแล้วก็ บี ที เอส ได้ด้วย แต่ตอนนี้นะคะ ดาพาชมบรรยากาศที่ท่าเรือตรงนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ กลางวันขนาดแดดร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเขาจัดซุ้มให้เราได้นั่งชมบรรยากาศสวยๆค่ะทุกคน ที่วิวบรรยากาศนะคะ บอกเลยว่าโอ้ที่เนี่ยนี่ลมเย็นดีมากๆเลย เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้คนนั่งเรือนั่งรอเรือนะคะ แต่ตอนนี้คือเงียบมาก ตอนนี้เราจะนั่งตุ๊กๆไปที่ไอคอนสยามนะคะ ทุกคนจากท่าเรือค่ะ พอมาได้สักพักนะคะ ก็จะเจอป้ายวงเวียนใหญ่ค่ะ จะพาดูบรรยากาศมุมสูงนะคะ คือเรามองเห็นบรรยากาศรอบๆเลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าร่มรื่นสวยมากต้นไม้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะที่นี่เพราะว่ามันติดแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศรถก็สวยนะคะ ถ้าเรามาถึงที่ไอคอนสยามทุกคนต้องรู้ว่าที่นี่คือห้องน้ำสวยมากๆ ก็จะมีของขายหลากหลายเลยนะคะ ผลไม้นอกฤดูกาลด้วยบรรยากาศข้างนอกก็สวยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ยังมุ่งหน้าไปอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆ คือจะใช้เวลาในการนั่งตุ๊กๆประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เขาก็เก็บค่าโดยสารไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าแพงเลย แต่ว่าก็คือเอาประสบการณ์นะคะ จะได้รู้ว่าเออการนั่งตุ๊กๆเป็นยังไงบรรยากาศนะคะ ทุกคนนั่งเอาบรรยากาศค่ะ เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็น บี ที เอส นะคะ ข้างบน ตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาถึงแล้วค่ะ ไอคอนสยาม บี ที เอส นะคะ ก็จะเชื่อมต่อเข้ามาข้างในห้างได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากคนก็จะนั่ง เขาเรียกว่านั่งเรือนะคะ เพราะว่าจะมีเรือข้ามฟากด้วย ก็จอดหน้าห้างได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊กตุ๊กค่ะ สำหรับประสบการณ์ที่ดีในการนั่งตุ๊กตุ๊กมาบีมาไอคอนสยามในวันนี้นะคะ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้เขาไม่เปิดน้ำพุเนาะ
ไอคอนสยา
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ
ม
ทุกคนเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนลานข้างล่างนะคะ
จาก
ก็จะมีขายผลไม้ขายอาหารสี่ภาคเลย
Bangkok นะคะ สยาม
บอกเลยว่าที่นี่ขายอาหารทุกภาคที่มี การแต่งตัวแล้วก็มี รสชาติที่อร่อย แล้วก็น่าซื้อหามากๆ แล้วก็มีหลายๆอย่างเจ้าดังๆทั้งนั้นเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ